หมดปัญหาเรื่องกางเกงเอวหลวมเกินไปนะคะ เราใส่ไม่ได้ค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ ให้ทำตามวิธีนี้เลยค่ะ เอวกางเกงเล็กลงทันทีนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลักมีวิธีทำให้กางเกงที่หลวมนะคะ เล็กลงได้ เราทำเองได้ด้วยวิธีง่าย ๆนะคะ ใครที่ไม่มีจักรก็สามารถทำได้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะนำกางเกงเรามาวัดดูนะคะ ว่าเราต้องการให้เอวกางเกงเราเล็กลงแค่ไหนนะคะ สมมติว่าตัวนี้เราจะเอาเข้า4 เซนค่ะ ก็ให้เรานำไม้บรรทัดมาวัดนะคะ วัดจากตะเข็บกางเกงค่ะ เราจะวัดเข้าไป2 เซนนะคะ กางเกงสองข้างเราจะได้สมดุลกันค่ะ ถ้าเราเอาเข้าด้านเดียว4 เซนเลยนะคะทรงกางเกงจะไม่สวยค่ะ เราจะไม่สมดุลกัน เราจะเอาเข้าด้านละ2 เซนนะคะ แล้วก็ให้เราขีดเส้นนะคะ เราจะขีดจากขอบมุมกระเป๋ากางเกงนะคะ ขีดยาวขึ้นมาเลยค่ะ ขีดจนมาถึงขอบกางเกงนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ชัดขีดต่อ นี่นะคะ ขีดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเย็บกันเลยนะคะ เราจะเริ่มเย็บจากด้านในนะคะ เราจะสอดเข็มเข้าด้านในตรงมุมขอบกระเป๋ากางเกงค่ะ จากนั้นก็ให้เราเย็บตามแนวที่เราขีดเส้นไว้ค่ะ ตอนเย็บนะคะ ก็ให้แนวเส้นด้ายสองฝั่งเสมอกันค่ะ สอดเข็มลงแล้วดึงขึ้น ทำสลับไปมาซ้ายขวาจนเสร็จเลยนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ เย็บให้ตรงกับแนวเส้นค่ะ และก็ตะเข็บกางเกงนะคะ ตอนทำเสร็จแล้วเราจะมองไม่เห็นรอยเย็บเลยค่ะ เราจะมองไม่ออกเลยนะคะว่ารอยเย็บอยู่ตรงไหนค่ะ วิธีนี้เราสามารถทำกางเกงทำงานกางเกงเอวยางยืด เราก็สามารถทำวิธีนี้ได้เช่นกันนะคะ เราสามารถทำเองได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องไปจ้างช่างให้เสียเงินเลยค่ะ ข้อดีของวิธีเย็บแบบนี้นะคะ ก็คือเวลาเราผอมลงค่ะ เราก็จะใส่กางเกงหลวม เราก็สามารถเย็บเข้าได้ แต่ถ้าวันไหนเราอ้วนขึ้นนะคะ เราต้องการให้กางเกงเอวขยายใหญ่ขึ้น เราก็สามารถดึงด้ายที่เราเย็บไว้ออกค่ะ เราก็จะได้กางเกงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไปจ้างช่างทำนะคะ ช่างเขาก็จะตัดกางเกงเราออกค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะขยายกางเกงได้อีกนะคะ ตอนนี้เราเย็บกางเกงมาจนถึงขอบกางเกงด้านบนแล้วนะคะ ด้านบนตรงนี้เขาจะแข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงด้ายที่เราเย็บมาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะดึงให้เขาติดกันก่อนนะคะ เวลาดึงนะคะ ก็ให้ดึงเชือกเบาๆค่ะ ถ้าดึงแรงเดี๋ยวเชือกขาดนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ไม่เห็นรอยเย็บเลยค่ะ ดูไม่ออกเลยนะคะว่ากางเกงตัวนี้เคยเย็บมาก่อนค่ะ เนียนกริบค่ะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็เย็บต่อไปเลยนะคะ ดึงด้ายขึ้น แล้วก็เย็บสลับไปมาซ้ายขวาเหมือนเดิมค่ะ จนถึงขอบกางเกงด้านบนเลยนะคะ สาเหตุที่เราต้องดึงด้ายที่เราเย็บมาก่อนนะคะ เพราะว่าขอบกางเกงอะค่ะ มีความหนาและก็แข็ง เราจึงต้องดึงด้ายที่เราเย็บมาก่อนนะคะ ไม่งั้นถ้าเราเย็บไปเดี๋ยวด้ายจะขาดค่ะ นี่นะคะ เราก็เย็บมาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ พอเย็บถึงขอบกางเกงนะคะ ก็ให้เราดึงเลยค่ะ ดึงเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงเลยค่ะ นี่นะคะ เราไม่เห็นรอยเย็บเลยนะคะ เราไม่เห็นรอยเส้นด้ายเลยค่ะ แล้วตรงนี้เราจะเก็บด้ายนะคะ เราจะเก็บไว้ด้านในค่ะ ถ้าใครถนัดเก็บแบบไหน เก็บได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเย็บเก็บไว้ด้านในแบบนี้นะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่เราสามารถทำให้กางเกงที่หลวมของเราเล็กลงได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่มีจักรเย็บผ้าเราก็ทำได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ให้คนที่รักได้รู้ ได้ดูวิธีทำง่ายๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ สวยเนียนกริบไม่เห็นรอยเย็บเลยค่ะ